สนับสนุนโดย ไอ บี เอฟ ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์
ก็เห็นด้วยนะครับที่ว่าเขาจะหยุดพักรบก็อย่างน้อยๆก็ให้ในหลวง คืออันนี้ก็ต้องอยู่ที่ผู้ชุมนุมด้วย ถ้ามองว่ารัฐบาลที่ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้ในในความคิดเห็นของผู้ชุมนุมยังไม่ได้ทำอะไรที่มันดีขึ้น เขาก็จะชุมนุมมันนั้นมันก็สิทธิ์ของเขา ทั้งแกนนำด้วยทั้งในส่วนของภาครัฐด้วย ก็ก็ถ้าถ้าแกนนำในเรื่องของโอเคการการบุกยึดสถานที่ด้วยก็คืออาจจะเป็นชนวนเหตุให้ให้เกิดในเรื่องของความรุนแรง แต่ว่าก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ดูแลด้วยว่าจะใช้ความรุนแรงในระดับไหนอ่าใช่ครับผมก็คือในเรื่องของการชุมนุมอย่างสงบ หรือว่าในเรื่องของภาครัฐที่ว่าจะดูแล ผู้ชุมนุมยังไงครับผม
เห็นด้วยครับผมไม่ควรจะมาตีกันนะครับอ๋อหยุดไปเลยครับคือมันวุ่นวายอะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวผมเองอะผมไม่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 ค่อยชอบเรื่องไอ้ทะเลาะวิวาทกันด้วยครับโอ้ผมว่ามันยั่วยุด้วยกันทั้งสองฝ่ายแหละครับคือทั้งสองฝ่ายมันตั้งอย่างที่ผมอยู่แถวหน้ารามอะนักศึกษาก็อยู่ใกล้แล้วก็กลุ่มเสื้อแดงก็อยู่ใกล้ด้วยทีนี้พอม็อบอยู่ใกล้กันก็มีโอกาสปะทะกันจริงๆแล้วมันควรจะอยู่ห่างกันเนี่ยครับ
ก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ต่างคนต่างอารมณ์เย็นๆนะครับเราค่อยมาคุยกันดีกว่าไหม มันเริ่มรุนแรงมากขึ้นไปแล้วครับ ต่างคนต่างก็อารมณ์ขึ้นนะครับ ก็เลยยิ่งเข้าใจกันผิดมากขึ้น ผมคิดว่าลองต่างคนต่างหยุดก่อนแล้วก็ค่อยมาคุยเหมือนกับให้อารมณ์เย็นก่อนนะครับ ต่างคนต่างเสพข่าวกันมากเกินไปครับ แล้วก็คิดไปเองเข้าใจกันไปเองแบบว่าไม่ไตร่ตรองอะไรให้ดีก่อน คนที่ชอบฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่แล้วครับเขาก็ฟังแต่ฝั่งเขารับมารับมา แต่เขายังไม่ได้ฟังอีกข่าวหนึ่งมันไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จก็ไม่รู้ว่า ฝั่งฟังฝั่งที่ตัวเองชอบมันก็เขาก็พูดเอาดีเข้าตัวหรือเปล่าหรือว่ามันก็ยิ่งขึ้นไปขึ้นไปอารมณ์มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอะครับมันก็เลยไม่จบกันง่ายๆ
นะครับค่ำคืนวันอังคารที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับช่วงเวลาที่มวลมหาประชาชนคนไทยนะครับกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญนะครับช่วงมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับและก็วันนี้สถานการณ์การตึงเครียดนะครับตามจุดต่างๆนะครับอันเป็นผลพวงจากความเห็นที่แตกต่างระหว่างฝ่ายผู้ชุมนุมนะครับในนามของกปปสนะครับกับในส่วนของทางรัฐบาลวันนี้ก็คลี่คลายลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับเราได้เห็นบรรยากาศของการจับไม้จับมือมีการมอบดอกมงดอกไม้มีการขอโทษซึ่งกันและกันนี่ครับเป็นภาพที่หลายต่อหลายคนอยากจะเห็นมานานก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่น่าจะเป็นสัญญาณอันดีนะครับที่กำลังจะบ่งบอกว่าบ้านเมืองของเรานั้นยังไงยังไงเสียเราก็เป็นคนไทยด้วยกันนะครับเอาละช่วงนี้เราไปฟังในมุมมองของ นัก นักธุรกิจกันบ้างนะครับว่าในสถานการณ์ณขณะนี้ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตัวเลขนะครับความเชื่อมั่นของนักลงทุนนักท่องเที่ยวก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับเริ่มที่จะดูดีขึ้นวันนี้มันจะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นกลับมาได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนนักท่องเที่ยวหรือไม่หรือจะเป็นเพียงแค่การหยุดพักรบชั่วคราวและในมุมของนักธุรกิจมองอย่างไรนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยประธานสอทนะครับคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลตอนนี้อยู่กับเรานะครับสวัสดีครับคุณพยุงศักดิ์ครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ครับ
ครับคุณพยุงศักดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับคุณพยุงศักดิ์
ทางผมได้ยินได้ยินเบาไปนะฮะไม่ค่อยได้ยิน
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ผมผมได้ยินคุณพยุงศักดิ์ชัดเจนเลยครับ
อ๋อครับโอเคครับได้ครับ
ครับคุณพยุงศักดิ์วันนี้ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจนะเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยถามหน่อยสถานการณ์วันนี้ซึ่งคลี่คลายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเนี่ยในมุมของนักธุรกิจเนี่ย ถอนหายใจกัน ขึ้นบ้างไหมฮะหรือว่ายังเครียดเหมือนเดิมฮะ
เออผมคิดว่าเอออย่างเงี้ยก็เป็นเอ่อนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นสัญญาณที่ดี
ครับ อืม
ที่เราเนี่ยคนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เวลามีปัญหาข้อขัดแย้งซึ่งเป็นข้อขัดแย้งที่หรือข้อคิดเห็นต่างเนี่ยที่น่าจะคุยกันได้ น่าจะหารือกันได้เพราะเราก็คนไทยด้วยกันนะครับ
ครับ
อยู่บนรากฐานกติกา อยู่บนรากฐานของระเบียบต่างๆเหมือนกันนะครับ
อืม
งั้นก็ถ้าเราหันหน้าคุยกันนะฮะแล้วก็แก้ไขเรื่องต่างๆเนี่ยให้เป็นไปตาม ระเบียบระบบระเบียบนะตามกติกาของประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ
ก็
ครับ
ก็หวังว่าหลังจากนี้ไปน่าจะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นั่นน่ะสินี่นี่เป็นประเด็นที่จะถามคุณประยุงศักดิ์ต่อนะครับว่า
แล้วก็หาแนว ครับ
มันจะดีขึ้นมันจะผ่อนคลายขึ้นมันจะนำไปสู่แนวทางที่หลายตัวคาดหวังจริงหรือเปล่าหรือหลังจากผ่านช่วงเวลามหามงคลไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมาอีกหรือเปล่าคุณพยุงศักดิ์ฮะ
คือเราคงไม่ปรารถนาให้กลับเข้ามาในลักษณะที่เป็นปัญหาแล้วก็เกิด เรื่องของ การตอกย้ำของความรู้สึกที่ไม่ดีหรือทำให้เกิดการปะทะหรือโกรธเกลียดกันอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำนะฮะนะครับ
ครับ
นั้นก็ก็คิดว่าหลังจากนี้ไปก็คงเป็นเรื่องที่จะต้อง
ครับ
ปรึกษาหารือกันพูดจาพูดคุยกันหาแนวทางต่างๆที่
ครับ
พวกเราคงอยากจะได้นะครับว่าแนวทางที่ เป็นมาตรฐานเป็นสากลเป็นเรื่องที่ทุกคน
อืม
ยอมรับกันได้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เหมาะ กับระบบของเรานะครับโดยยึดถือหลักของกฎหมาย
ครับ อืม
ความถูกต้องชอบธรรมนะครับ
ทางสอทเองก็ดีหรือแม้แต่ทางกกรก็ดีหรือแม้แต่เจ็ดองค์กรภาคธุรกิจเนี่ยก็ดูจะพยายามเรียกร้องพยายามที่จะให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันมา เจรจากันหาทางออกที่มันไม่นำไปสู่ความตึงเครียดหรือรุนแรงมาโดยตลอดเนี่ยคิดว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ทางในส่วนของภาคส่วนธุรกิจเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนร่วมแค่ไหนยังไงคุณพยุงศักดิ์เพราะว่าดูจากแนวโน้มตั้งแต่วันที่คุณสุเทพยอมรับว่าได้มีการคุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วนายกเองก็ยอมรับว่าได้คุยกับทางคุณสุเทพผ่านทางผู้นำเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพซึ่งหลายต่อหลายคนบอกว่าสัญญาณวันนี้น่าจะนำไปสู่การสานต่อวงเสวนาวงเจรจาที่ว่านั่นแหละ
ครับผมก็คิดว่าคงจะเราก็คงปรารถนาที่จะให้มีการ เจรจาพูดคุยแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับประเทศนะครับ
ครับ อืม
ให้มีความยั่งยืนนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีการกลับเข้ามาเป็นประเด็นปัญหาเพราะว่าผมเข้าใจว่าตอนนี้ทุกฝ่ายเนี่ยคงจะตระหนักถึงปัญหาที่จะทำให้เกิดผลกระทบนะครับร้ายแรงต่อประเทศนะครับ
อืม ครับ
นั้นก็คง ทางภาคธุรกิจนะภาคเอกชนเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องการเห็นเรื่องของ สิ่งที่เกิดประโยชน์กับประเทศนะกับเศรษฐกิจสังคมของเราด้วยนะครับ
ครับ
กับเรื่องของความเชื่อมั่นทีนี้ก็ถ้าเราสามารถที่เข้าไปมีส่วนร่วมนะฮะ ที่จะสารหรือว่าสื่อหรือว่า เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการต่างๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและประเทศนะครับ
ครับ
เราก็คงจะยินดีนะครับเพราะว่าจากการประชุมของทางภาคเอกชนนะครับและเครือข่ายเนี่ยซึ่งไม่เคยมีนะฮะ ที่ปรากฏว่าเจ็ดองค์กรสถาบันที่ เกี่ยวข้องกับทางภาคเอกชนนี่นะครับเป็นเครือข่ายที่เรียกว่าครอบคลุมในทุกด้านนี่นะครับ
ครับ
ได้มาปรึกษาหารือนะครับ
ครับ
แล้วก็ เป็นห่วงเป็นใยถึงผลกระทบ ต่อเรื่องของประเทศเราเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะ ถ้าดีขึ้นแล้วก็ทุกฝ่ายเริ่ม ใช้สติ ใช้เรื่องระงับเรื่องของอารมณ์ต่างๆพวกนี้นะครับก็พูดจาหารือ เจรจากัน โดยใช้หลักของ เหตุผลนะครับความถูกต้องหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีต่างๆและระบอบประชาธิปไตยต่างๆพวกนี้ก็คงเป็นเรื่องที่น่าจะหา
ครับ ครับ อืม
จุดที่ลงตัวได้สำหรับประเทศเรานะครับ
ครับ ครับคุณพยุงศักดิ์คือปกติธรรมดาไตรมาสสุดท้ายดูจะเป็นไตรมาสที่สำคัญสำหรับเศรษฐกิจบ้านเราด้านการส่งออกเนี่ยตัวเลขหลายปีที่ผ่านมาไตรมาสสุดท้ายเนี่ยจะสูงที่สุดแล้วก็ไตรมาสสุดท้ายเช่นเดียวกันตัวเลขจากการท่องเที่ยวเนี่ยจะสูงที่สุดเพราะเป็นช่วงไฮซีซั่น
ใช่
ถามคุณพยุงศักดิ์ว่าณขณะนี้มันเข้าสู่เดือนสุดท้ายของไตรมาสสุดท้ายแล้ว ถ้าถ้าสถานการณ์มันคลี่คลายมันจะทำให้สถานการณ์มันพลิกกลับหรือว่ามันมันกลับคืนสู่สภาพที่มันดีขึ้นกว่าที่มันควรจะเป็นไหมหรือว่ายังไงหรือว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเพราะว่าเดือนสุดท้ายแล้ว
จริงๆตอนนี้ก็เหลือเดือนเดียวนะฮะไม่ถึงเดือนดีนะครับ
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มันเกิดมาจริงๆมันมีความกังวลวิตกมาหลายเดือนแล้วนะฮะจากประเด็นปัญหาที่คุกรุ่นอยู่นะฮะนะครับ
ครับ
รวมถึงความที่ไม่ค่อย ไว้ใจไว้วางใจอะไรกันต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นประเด็นที่ ภาคธุรกิจเนี่ยก็กังวลมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของตลาดทุนเนี่ยได้รับผลกระทบเพราะเร็วกว่านะครับได้รับผลกระทบในทันทีนะครับ อย่างนี้ก็เป็นที่ทำให้เกิดผลกระทบ นะครับแต่ในแง่ของทางภาคธุรกิจอุตสาหกรรมนะครับทางด้านการค้าเนี่ยก็คงจะกระทบ
ครับ
จากนั้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จากนี้ไปนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ เกิดความกังขาเกิดความเชื่อมั่นต่อบรรยากาศ
อืม
ในเรื่องของการผลิตนะครับการส่งมอบการลงทุนของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนก็ต้องมีผลกระทบทั้งไตรมาสนี้นะครับ
อืม
รวมทั้งไปถึงไตรมาสหนึ่งในบางส่วนนะครับ
ครับ
ถ้าเหตุการณ์หยุดได้เร็ว ความเชื่อมั่นกลับมาเร็วแล้วก็ ไม่มีสัญญาณหรือว่าแนวทางที่ว่าจะมีปัญหาต่อเนื่องไปอีกนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะทำให้ เราพยายามที่จะดึงความเชื่อมั่นกลับมานะครับ
อืม ครับ
ภาคเอกชนก็คงต้องพยายามอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะสื่อสาร ข้อมูลต่างๆผมคิดว่าทางนี้ตอนนี้ทางต่างประเทศนะฮะ คู่ค้าของเรารวมทั้งประเทศต่างๆก็คง จับตาดูสถานการณ์ของเรานะครับแล้วก็คง ใช้การวิเคราะห์การพิจารณาของเขาด้วยนะครับรวมกับ
ครับ
การอธิบายของพวกเราด้วยนะครับ
อืม
ก็คงจะทำให้เขา
เอ๊ะคุณพยุงศักดิ์เวลาเวลามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซึ่งบ้านเรามันเกิดขึ้นบ่อยมากในช่วงหลังเราปฏิเสธกันไม่ได้ว่า ปัจจัยทางการเมืองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบ่อยมากแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจบ้านเราถามว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยระยะเวลาในการสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนนักท่องเที่ยวในวิกฤตทางการเมืองที่ผ่านมามันใช้เวลานานไหมคุณพยุงศักดิ์แต่ละครั้งเนี่ยฮะ
ก็โดยปกติจะใช้เวลาไม่นานอย่างท่องเที่ยวเนี่ยหลังจากเราหมดเรื่อง ที่เป็นปัญหาเนี่ยนะ
ครับ
ก็ช่วง เดือนสองเดือนก็กลับมาได้นะครับ
อืมแต่ว่ามันก็พ้นไฮซีซั่นไปแล้ว
เพราะว่า ในแง่ของประเทศไทยเราเนี่ยก็
ครับ
เขาก็รักนะแล้วก็ประเทศไทยก็เริ่มมีจุดเด่นนะไม่ว่าจะในเชิงของการท่องเที่ยวเชิงของการทำธุรกิจเชิงของการค้านะครับ
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นศักยภาพที่ดีของเราแต่จากเหตุการณ์ที่เราเกิดมาครั้งแล้วครั้งเล่าเนี่ยทำให้เราทำศักยภาพตรงนี้ไม่ได้ดีเต็มที่นะฮะ ถึงแม้เราจะเห็นว่ามันดี ดีดีแต่ว่ามันน่าจะดีกว่านี้
อืม
เยอะนะถ้าเราไปด้วยความที่มันมี พลังนะฮะ
ครับ
นะครับที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์
แสดงว่าต้นทุนของเราหรือว่าในแง่ของการยอมรับของเราเนี่ยมันมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ต่อเนื่องเรื่อยมานะครับ ฮัลโหล
ครับ แสแสดงว่าต้นทุนหรือว่าความความเชื่อมั่นต่อประเทศไทยในสายตาของนักลงทุนหรือนักท่องเที่ยวมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันเจอปัจจัยเรื่องนี้เข้าไปอ๋ออ๋อ
โอ้ดีแน่นอนนะเพราะว่าจริงๆถ้าพูดถึงระบบเศรษฐกิจเราก็แข็งแรงนะ
ครับครับ
เรามีความสมดุลในระบบเศรษฐกิจต่างๆมีเรื่องเกษตรเรื่องอุตสาหกรรมเรื่องท่องเที่ยวการค้าการบริการต่างๆพวกนี้นะ
อืมอืมอืม ครับ อืม
สมสมดุลแล้วก็เราเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเนี่ยซึ่งทุกคนก็เข้าใจนะตรงนี้แล้วเราต้องเร่งลงมือ
ครับ
ทำให้เป็นที่ประจักษ์นะเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเป็นจุดที่น่าลงทุนเป็นจุดที่เชื่อมโยงการค้าการขายกับประเทศเพื่อนบ้านมีสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆพวกนี้นะฮะ
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ ที่เราควรจะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นนักเป็นนักธุรกิจแล้วก็เป็นประธานสอทด้วยอยากให้ทุกอย่างมันจบไหมคุณคุณพยุงศักดิ์อยากให้หยุดแล้วพอแล้วอ่า
โอ้แน่นอนนะอยากให้จบนะ
ครับ อยากให้จบนะ
แล้วจบโดยเร็วด้วยนะแล้วจบด้วยความสวยงามแล้วก็
ครับ อืมอืมอืม
จนศาสตร์ที่ทุกคนได้ประโยชน์ได้ประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ
ครับครับ
ได้ประโยชน์กับประชาชนได้ประโยชน์กับทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเราเนี่ย
อืมอืม ครับอย่างวันนี้เราก็ได้เห็นรอยยิ้มแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศของความชื่นมื่นทั้งที่ไม่น่าเชื่อนะยืนเผชิญหน้ากันมาหลายวันวันนี้มอบดอกกุหลาบมีการกอดกันมีการขอโทษขอโพยนะคุณพยุงศักดิ์นะ
อยากจะให้เกิดนะฮะ
มันก็เป็นภาพที่ดีนะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยนะที่การดำเนินการต่างๆเนี่ยเป็นเกิดจากความเห็นที่แตกต่างกันนะ
ครับ ครับ อืมอืม ครับครับ
เวลา เราแตกต่างกันไม่ถึงกับว่าเป็นการที่ เกิดปัญหาระหว่างชนชาติหรือ
อืมอืมอืม
ระหว่างชนชั้นหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะมันก็จะทำให้ อันนั้นนะ แก้ไขยากอย่างบางประเทศเนี่ยเขาแก้ไขยากนะฮะ
โอ้ครับบางประเทศดีกว่าจะคุยกันรู้เรื่องใช้เวลานานมากเลยนะ
แต่ของเราเนี่ยคิดว่า เรามีจุดยึดเหนี่ยวที่ดีนะฮะครับ
ครับไม่เหมือนบ้านเราขอบพระคุณคุณพยุงศักดิ์นะครับวันนี้เราก็ได้แต่หวังว่าทุกอย่างจะคลี่คลายโดยเร็วนะครับอย่างที่คุณพยังพยุงศักดิ์แล้วก็หลายต่อหลายคนโดยส่วนใหญ่ของประเทศอยากให้เป็นนะครับขอบคุณพยุงศักดิ์นะครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าประธานสอทนะครับก็อยากให้จบเร็วๆฮะ <laughs> ในมุมของนักธุรกิจก็ไม่ต่างจากประชาชนคนไทยโดยทั่วไปแล้วก็อยากจะให้จบเร็วๆนะครับเป็นว่าจะจบแค่ไหนอย่างไรแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับในช่วงนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเห็นด้วยหรือไม่ที่มวลชนควรจะหยุดพักรบกันชั่วคราวนะครับอ่ะก็เปิด